สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 เมษายน 2567 พบกับผมกมลพรหมสกานักกลกรมาอัปเดตข้อมูลและพยากรณ์อากาศให้พี่น้องเราได้ทราบกันสืบเนื่องมาจากในช่วงนี้พระอาทิตย์ตั้งฉากบริเวณทางด้านภาคกลางนะครับทำให้อากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปอุณหภูมิสูงสุดที่ได้รายงานมาก็มากกว่า 44 องศาเซลเซียสแล้ว พี่น้องเรานะครับก็สูญเสียชีวิตราวๆ 30 กว่ารายแล้ว ดังนั้นเนี่ยรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะแดดค่อนข้างจัดนะครับ แล้วก็อย่าตากแดดเป็นเวลานาน ก็จะทำให้เกิดลักษณะของโรค heat stroke เกิดขึ้นได้สำหรับในปีนี้นะครับลักษณะปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงนะครับเป็นกลางในช่วงของเดือนพฤษภาต่อเนื่องไปถึงมิถุนายนนิดนึงหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ลักษณะของปรากฏการณ์ลานีญาคือ pattern ของฝนที่อยู่ทางทิศตะวันออกของครึ่งปีนั้น shift มาทางด้านซ้ายมือบ้านเรามีโอกาสที่จะเกิดฝนชุกหนาแน่นจากแบบจำลองหลายๆแบบจำลองที่ run ไปก็ confirm ว่าลักษณะปรากฏการณ์ลานีญานะครับคือฝนชุกโดยทั่วไปนะครับสูงกว่าค่าปกตินี้มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงของปลายปีนี้ ดังนั้นก็ต้องเตรียมการนะครับ ซึ่งการเกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้น เราดู pattern ของฝนนั้นก็คล้ายๆกับว่าลักษณะของฝนนั้นไต่อันดับ curve เนี่ยจะคล้ายๆปี 2553 ซึ่งก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวทางด้านอันดามัน แล้วก็เคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันออกแถบภาคใต้ก็เกิดน้ำท่วมหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะทางด้านปัตตานียะลาสงขลาก็มีบางส่วนนะครับสตูลด้วยดังนั้นเตรียมการนะครับ ปีนี้โอกาสฝนจะมีโอกาสที่เพิ่มขึ้นสูงกว่าค่าปกติครับจากการ run แบบจำลองไปล่วงหน้าเป็นรายเดือนล่วงหน้าเป็นปีนี้จะพบว่าในช่วงของเดือนพฤษภานี้มีโอกาสฝนที่จะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ภาคใต้ตอนล่างไล่ขึ้นมาก่อนนะครับไปจนถึงกระทั่งแถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อจากนั้นไปในช่วงของกลางๆเดือนนะครับ ก็จะไล่ขึ้นไปจนถึงราวๆแถวภาคใต้เกือบทั้งหมด ฝนส่วนใหญ่อยู่ทางด้านภาคใต้ตอนกลางแถวประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ชุมพร แล้วก็ทางด้านตรังสตูลด้านนี้นะครับ ก็จะไล่ขึ้นไปส่วนภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสที่จะ shift ขึ้นไปนิดนึงนะครับลักษณะของ pattern ของฝนนะครับ มาดูแบบจำลองอากาศเป็นรายเดือนนั้น ก็จะ confirm ชัดเจนว่าในช่วงของเดือนพฤษภานั้น เป็นช่วงการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทย คาดว่าปีนี้จะเข้าสู่ในสัปดาห์ที่ 4 พูดง่ายว่าปลายเดือนพฤษภานั่นเองมีโอกาสที่เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเมื่อประกาศเข้าสู่ฤดูฝนนะครับหน่วยงานต่างๆ ก็จะนำการประกาศเข้าสู่ฝนของอุตุนี้ไปวางแผนการจัดการในเรื่องเม็ดพันธุ์พืชการเพาะปลูกอะไรต่างๆตามมานะครับก็ต้องเตรียมการครับเดือนมิถุนายนครับมีโอกาสฝนที่จะตกสูงกว่าค่าปกติแต่ก็จะมีโอกาสทิ้งช่วงในราวๆเดือนปลายมิถุนาต้นกรกฎาคมครับหลังจากนั้นร่องความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางใต้ของจีนก็จะเลื่อนลงมาพัดผ่านทางประเทศไทยตอนบน แล้วก็จะมีพายุเกิดขึ้นเคลื่อนเข้ามาทางด้านจีนตอนใต้แล้วก็มาอ่าวตังเกียทางซีกตะวันออกไล่ขึ้นมาสวนหลักทางด้านภาคใต้นั้น มีโอกาสที่จะพายุเข้ามานั้นราวๆเดือนตุลา กันยานะครับแถวด้านนู้นครับแถวกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่สูงที่เกิดแต่ดูทั่วไปแล้วสงขลาเนี่ยจะอยู่ในช่วงของเดือนอะไรครับปลายตุลาพฤศจิกาธันวาเต็มๆเลยคือเดือนพฤษภาพฤศจิกานั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องเตรียมการครับในปีนี้มาดูการพยากรณ์ฝนนะรายสัปดาห์ไปนะครับในช่วงนี้ฝนส่วนใหญ่นั้นจะต่ำกว่าปกติแต่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างมีโอกาสเริ่มมีฝนขึ้นมาเรื่อยโดยเฉพาะนราธิวาสปัตตานียะลานะ สงขลาด้วยสตูลด้วยนะครับก็มีโอกาสที่ฝนเริ่มตีตื้นขึ้นมาเรื่อยแล้วก็มีโอกาสเป็นกลางในช่วงของวันที่6ถึง13พฤษภาคมต่อเนื่องไปถึง13ถึง20พฤษภาคมนั้นก็ตกต่อเนื่องไปเรื่อยจนถึงภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงกว่าค่าปกติท่านจะเห็นสีเขียวอ่อนในช่วงของวันที่20พฤษภาคมถึง27พฤษภาคมนะครับ ส่วนทางด้าน27ถึง3มิถุนายนนั้นมีโอกาสฝนสูงกว่าปกติ30ถึง60เซนและบางพื้นที่60ถึง90%เลยทีเดียวโดยเฉพาะทางด้านประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรประจวบไล่ถึงเพชรบุรีนะครับภาคใต้ตอนบนนะครับมีโอกาสที่จะสูงมากขึ้นนะครับพยากรณ์ไป3มิถุนาถึงวันที่10นะครับเพื่อการวางแผนการจัดการภาคใต้ตอนล่างนั้นฝนลดลงแต่ภาคใต้ตอนกลางเรื่อยไปถึงภาคใต้ตอนบนนั้นมีโอกาสฝนตกสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับการพยากรณ์เป็นรายวันกันในช่วงนี้ส่วนใหญ่แล้วลมเป็นลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาฝนส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณเทือกเขาบรรทัดแล้วก็มีโอกาสที่เกิดช่วงบ่ายนะครับเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางทีนี้ฝนจะตกต่อเนื่องมาเรื่อยๆช่วงราววันที่5วันที่6ที่7ที่8นะครับฝนสะสมเรื่อยๆจากไล่ใต้ตอนล่างไล่ขึ้นไปจนถึงกระทั่งใต้ตอนบนนะครับดังนั้นก็ต้องเตรียมการในเรื่องฝนฟ้าคะนองลมโชกแรงนะครับอาจจะได้รับผลกระทบเกิดขึ้นบางพื้นที่อาจจะเกิดน้ำรอระบายนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ต่างๆก็ต้อง ลอกคลอง พวกวัชพืชต่างๆด้วยเต็มการนะครับในช่วงของ5 6 7 8ในช่วงนี้หลังจากนั้นฝนก็จะลดลงไปบ้างนะครับจะมาอีกทีอย่างต่อเนื่องดังนั้นปีนี้ก็คาดว่าลักษณะปรากฏการณ์ระยะจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายปีฝนจะมากกว่าค่าปกติแล้วก็แพทเทิร์นของฝนนั้นรูปแบบของฝนจะคล้ายๆปี 2553 ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาข้อมูลไปใช้ในการวางแผนการจัดการส่วนทางด้าน การเข้าสู่ฤดูฝนนั้นจะเข้าราวๆปลายเดือนพฤษภาคมครับสำหรับข้อมูลอุตุนิยมวิทยากมลพงศ์สาณสกลก่อนขอรายงานเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ